สวัสดีครับ ร้านติโกโปสปีดช็อปขอนแก่นนะครับ วันนี้จะมาทดสอบเครื่องมือ P T Y M ศูนย์สองหนึ่ง นะครับ กับ Yamaha X Max สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับผม ที่เป็นปลั๊กตัวใหม่นะครับ โอเค เดี๋ยวมาเริ่มวิธีใช้กันเลยครับ ก่อนอื่นเราก็เสียบปลั๊กเข้าไปที่ตัวรถนะครับ โอเค นี่นะครับ ก็จะมีไฟเข้ามาเลี้ยงอุปกรณ์ตรวจเช็คแล้วนะครับ อ่ะ ต่อมาก็จะมาเปิดสวิตช์กุญแจนะครับ โอเค เปิดสวิตช์กุญแจเสร็จนะครับ ก็เดี๋ยวเข้ามาที่ Diagnostic นะครับ เลือกของค่าย Yamaha นะครับ โอเค ก็จะมี อี ซี ยู นะครับผม ก็จะเห็นเป็นเลขรหัสของอุปกรณ์นะครับผม โอเค ต่อมาเราก็จะมาที่ Monitoring นะฮะ ตัวนี้ก็จะดูค่าต่างๆของอุปกรณ์นะครับผม โอเค ก็เช็คค่าต่างๆนะครับว่าเป็นยังไงบ้าง มีประมาณนี้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวมาสตาร์ทรถก่อนเลยนี่นะครับ ก็จะเห็นค่าการทำงานต่างๆของเครื่องยนต์นะครับผม อย่าง Engine Speed ก็รอบเครื่องยนต์นะครับ ดูหัวฉีดนะครับ ทำงานปกติหรือเปล่า ค่าแบตเตอรี่ชาร์จปกติหรือเปล่านะครับผม แล้วก็ลิ้นปีกผีเสื้อทำงานปกติหรือเปล่านะฮะ โอ ทู Sensor ทำงานปกติไหมนะครับ จะมีอุณหภูมิเครื่องยนต์ อุณหภูมิอากาศเข้านะครับ แล้วก็แรงดันบรรยากาศนะครับ โอเค แล้วก็ดู โอ ทู ต่างๆนะครับ แล้วก็ถ้าดูแบบค่าย Yamaha ไม่ถนัดก็ จะดูเป็นแบบ เอ เอฟ อาร์ ก็เปิดไปที่หน้าสุดท้ายครับ ดูการทำงานต่างๆของเครื่องยนต์นะครับผม ว่าอากาศกับน้ำมันปกติไหม โอเค ก็จะมีประมาณนี้ครับผม แล้วก็เดี๋ยวมาดู เอ่อ เกี่ยวกับเรื่องการของตัวรถติดโค้ดหรือเปล่านะครับ เพราะว่าคันนี้ก็จะถอดปลั๊กเซ็นเซอร์แล้วเสียบเข้าไปใหม่ นี่นะครับ ไม่ขึ้นนะครับผม ถอดปลั๊กของอุปกรณ์ตัวรถแล้วไม่ขึ้นนะฮะ ถอดแล้วเสียบเข้าไปใหม่ไม่ขึ้น เดี๋ยวเราจะมาดู history นะครับผม อ่า ก็จะเห็นได้ชัดนะครับว่ารถมีปัญหานะครับผมว่าเคยถอดอะไรมาบ้าง นี่ครับ ก็จะขึ้นมาตามนี้ โอเค ต่อมาเราก็จะมา ดูเรื่องของการ reset code นะครับ โอเค เรากด yes ครับเลย โอเคครับ อ่ะ เรียบร้อย เดี๋ยวเราเข้ามาดูใหม่นะฮะ โอเค มาดู history ใหม่ ไม่มีโค้ดขึ้นนะครับผม ก็ถือว่าเป็นการ reset โค้ดเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ ออกตามปกติครับผม ก็จะมีประมาณนี้ครับผม ก็รถก็จะไม่มีโค้ดติดค้างนะครับผม ก็ใช้งานปกติได้ครับผม ขอบคุณมากครับ